ททท.เต้นสั่งสอบตำรวจไถเงินดาราไต้หวันหวั่นไทยเสียภาพลักษณ์แน่นอนครับ อันนี้ก็ต้องรีบจัดการเลยครับ เหตุผลเพราะว่ามันเสียภาพลักษณ์แน่ เพราะว่าคนนี้อย่าลืมนะครับว่าเป็นดาราของไต้หวันแน่นอนครับ ดาราเนี่ยก็เป็นที่รู้จักแล้วแถมตอนนี้เป็นโลกโซเชียลในสื่อออนไลน์เนี่ยโพสต์ลงไปเนี่ยข้อมูลอะไรลงไปเนี่ยแน่นอนครับ มันจะทำให้ภาพลักษณ์และภาพพจน์เสียหาย อันนี้ต้องรีบเร่งจัดการว่ามีจริงหรือไม่มีจริง ถ้ามีจริงก็ต้องรีบจัดการ ไม่มีจริงก็ต้องรีบประชาสัมพันธ์แก้ข่าวให้ได้นะครับททท.เต้นสั่งหาข้อมูลนะครับ ทั้งไต้หวันจีน ดาราไต้หวันถูกตำรวจไทยไถเงิน 2.7 หมื่นบาทนะครับ ก็คือ 27,000 นั่นแหละ หวั่นไทยเสียภาพลักษณ์กระทบการท่องเที่ยวกำลังจะฟื้นวันที่ 26 มกราคม 256 นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยว่าได้สั่งการให้รวบรวมข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงให้รอบด้าน ที่อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยในสายตาต่างประเทศ โดยกำชับให้ททท.สำนักงานในไต้หวันรวบรวมข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับดาราไต้หวันที่โพสต์ในอินสตาแกรมอ้างว่าถูกตำรวจไทยรีดไถเงิน 27,000 บาท และถูกข่มขู่จากตำรวจไทย หากเกิดขึ้นจริงกังวลว่าจะกระทบกับการท่องเที่ยวของไทยที่กำลังจะฟื้นตัว นอกจากนี้ยังสั่งททท.สำนักงานในจีนรวบรวมข้อมูลกรณีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทย โดยในสื่อออนไลน์ระบุกันอย่างฟ้างฝางว่าตำรวจไทยขายบริการรถนำขบวนเพื่อให้ความรวดเร็วกับนักท่องเที่ยว หากได้ข้อมูลทั้งในส่วนของไต้หวันและจีนจะนำมาประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับการท่องเที่ยวของไทยในสายตาของนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ต้องเร่งรวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีดาราสาวไต้หวันและกรณีของรถนำขบวนท่องเที่ยวในจีนเพื่อนำมาประเมินสถานการณ์ว่าจะมีผลกระทบต่อเป้าหมายการท่องเที่ยวหรือไม่นะครับ ต้องเร่งสื่อสารทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวให้เข้าใจสถานการณ์ต่างๆนายยุทธศักดิ์กล่าว นางมาลิสาสุโกศลหนุนภักดีนายกสมาคมโรงแรมในไทยกล่าวว่าเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวในประเทศไทยเกิดขึ้นบ่อยเป็นปัญหาที่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนเรื่องนี้หากเทียบกับดัชนีของโลกถือว่าเป็นประเทศที่หลังท้ายของโลกโดยอยู่อันดับอยู่ที่ 92 ในโลกก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้มันมีมาและอีกอย่างหนึ่งเรื่องของใช้รถนำขบวนได้สามารถใช้เงินซื้อเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มันนำขบวนได้เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้เห็นล่าสุดเนี่ยก็มีคลิป ออกมาอีกแล้วนะครับออกมาอีกแล้วจริงๆเนี่ยคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปอยู่ที่ต่างประเทศมันไม่ได้คลิปอยู่ที่อยู่ในเมืองไทยแต่ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยโลกโซเชียลมันไม่ได้ฟ้างฝางแบบนี้มันไม่ได้ติดต่อกันแบบนี้แต่ตอนนี้โลกโซเชียลมันไปไกลพอมันไปไกลปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับจะด้วยแพลตฟอร์มอะไรอะไรเนี่ยแต่ละคนก็เข้าไปเล่นแต่ละแพลตฟอร์มก็ไปเจอคลิปต่างๆนานาเยอะแยะมากมายต้องบอกเลยกันว่างานนี้นะครับ ทำอะไรกันไว้ย่อมรู้อยู่แก่ใจแต่วันนี้นะครับถ้า เจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่รีบจัดการหรือผู้ที่มีอำนาจไม่รีบจัดการกับเรื่องนี้บอกได้เลยครับว่าประเทศไทยก็จะเสียหายเพราะว่าเดี๋ยวนี้ อย่างที่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาสามารถบันทึกข้อมูลแล้วเอาไปลงวันนี้ประชาชนหรือคนทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อแค่คำพูดของคนแต่เขาเชื่อหลักฐานตามที่เห็นเพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนมีนะครับกล้องบันทึกหรือวิดีโอบันทึกเนี่ยอยู่ในตัวเพราะมันคือโทรศัพท์มือถือเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วแล้วคนส่วนใหญ่ก็อยู่บนโลกโซเชียลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีอะไรก็อัปโหลดลงไปมันคือหลักฐานที่ชัดเจนและมัดแน่นกับคนที่กระทำความผิดมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ